กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ทางเราได้นำแบ่งปันในทุกๆวันนะ เป็นไงกันบ้างสำหรับผลลาวเมื่อวาน นะคะสายวิ่งสายรูทยินดีกันไปเนาะ เจาะไม่เข้าต้องขออภัยนะคะสำหรับพี่ๆที่บอกว่าน้องเอ๋สูตรยังไงนะคะ ให้หนูเจาะตัวเด่นให้ตัวรองให้นะคะ ไปเจาะเอาเนาะ2ตัวกันก่อนนะคะ แนวทางมีทุกวันชื่นชอบก็ลองตามดูนะคะ ไม่ชื่นชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เราแบ่งปันให้ด้วยใจเสมอแหละ รับชมไปด้วยกันหรือเปล่า เท่านั้นเองมีใจตามกันหรือเปล่า เท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญไปติดตามไว้ด้วยทางช่องทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอน มีหุ้นต่างประเทศให้ตลอดนะคะ ถ้าเรามีเวลาลง เพราะช่วงนี้งานเราเยอะมากนะคะ ธุรกิจรัดตัวเลยนะ งานเราเยอะจริงๆนะคะ หลายช่องทางนะคะ ที่เราทำกันเนาะ หนูก็ทำงานเหมือนท่านผู้ชมแหละค่ะ อาจจะทำงานหนักมากกว่าด้วย เพราะว่าวันๆหนึ่งเนาะ เราก็ที่สำคัญช่วงนี้มือเขาเรียกว่าโรคระบาดในเด็กเยอะ ก็ระวังกันด้วยนะคะ ใครไม่รู้เล็กเด็กแดงนะคะ เขาเรียกว่า โรคอะไรมือเท้าเปื่อยใช่ไหมช่วงนี้ก็เป็นนะคะ แล้วก็โรคเยอะแยะมากมายนะคะ ระบาดเนาะ ยารักษาก็ไม่ค่อยมีนะคะ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วย ดูด้วยนะคะว่ากรมอุตุแจ้งว่ายังไงเนาะพายุเข้าหรือเปล่า โซนร้อนเข้าหรือเปล่า โซนเย็นเข้าหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้นะคะ จะได้ไปเที่ยวอย่างมีความสุข ไม่ต้องพะวงเนาะ ไปไหนมาไหนทุกวันนี้ไม่ต้องพกอะไรมากมายเลยค่ะร่มเดี๋ยวนี้เขามีแบบพัฒนานะ ไซส์แบบเท่ามือเราเลยอะท่านผู้ชม แล้วเวลาเราก็ ดึงมา3 3 3 3 step นะคะ แล้วก็บานออก นะ ดีอะนะคะร่มก็ต้องพกนะ เสื้อกันฝนก็ต้องมี อะไรอีกคะ แมสก็ต้องมีนะคะ พกไว้แค่3สิ่งนี้ไปไหนก็ได้สบายใจแน่นอนนะ เหนื่อยกันไหมบางครั้งพี่ๆอาจถามว่าน้องเอเหนื่อยไหม พูดไม่หายใจเลยนะ พูดหายใจตรงไหนนะคะนี่ค่ะ หายใจทางผิวหนังนะคะ เพราะว่าหน้าสด <laughs> ไม่แต่งหน้าไม่มีแป้งอุดตันแน่นอนนะคะ เหนื่อยค่ะ วันนี้เหนื่อยมากจริงๆในทุกๆวันเหนื่อยทุกวัน วันนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม ของวันจันทร์นะคะ เราก็พูดก่อน ก็รับชมกันเยอะๆนะคะ เลขก็เข้านะคะ รับชมกันน้อยจังเนาะไปอยู่ไหนกันเอ่ย ช่วงนี้เป็นไงกันบ้างแต่ละจังหวัดนะ แต่ละพื้นที่สามารถรายงานข่าวกันได้เลยนะคะ ยิ่งกว่ากรมอุตุก็ช่องเรานี่แหละ บอกสถานการณ์ บอกสภาพอากาศนะคะ บอกสภาพจิตใจด้วยของแต่ละคนเนาะเป็นไงนะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ตามภาษานะคะ พวกเราเลยนะ เขาบอกว่าถ้าวันนี้เราแพ้นะคะ เขาเรียกว่าถ้าวันนี้แพ้วันพรุ่งนี้ยังอ่อนแอไปต่อไม่ไหวให้ลองมองย้อนกลับไปนะวันแรกๆนะคะว่า เราไม่มีอะไรเลยอ่ะ จะได้เข้าใจว่ากว่าจะ เป็นวันนี้ไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมคะ ลองดูใครที่บอกว่าอุ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยวันนี้ท้อจังเลยวันนี้แท้จังเลยแต่คุณลืมมองไปว่าที่เรามีทุกวันนี้ เราผ่านสิ่งที่แบบว่าเราเหนื่อยมาเยอะแล้ว สมัยนี้เรามีบ้านสมัยนี้เรามีรถแต่ก่อนหน้านี้เราทำอะไรเราเดินเราไม่มีบ้านเราไม่มีรถเลยเรายังไม่ได้เป็นหนี้เลยนะคะเนาะเราก็ต้องสู้ๆกับสิ่งที่เราเลือกเองนะคะไม่เป็นหนี้ไม่มีแน่นอนนะคะต้องมีก่อนนะคะเช่นรถเนาะ เช่นบ้านใช่ไหมคะก็สู้ๆกันไป นะคะใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะวันนี้วันที่เข้าสู่วันที่27แล้ว ใกล้แล้วกับเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เงินเดือนออกแล้วไงแต่บางท่านก็อาจจะออกแล้วใช่ไหมคะเนาะแต่เราบริษัทออกไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ก็น่าจะใกล้ออกแล้วหนูเห็นเพื่อนหนูโพสต์ว่าเงินเดือนออกแล้วเงินเดือนออกแล้วเยอะมากเลยแต่ซึ่งหนูไม่มีเงินเดือนนะคะ <laughs> เป็นแม่บ้านไม่มีเงินเดือนค่ะ ช่วยกันช่วยพ่อบ้านทำงานไปนะคะสำหรับเมื่อวานผลฮานอยออก946ล่างออก34นะก่อนหน้านี้ออก36 46พรุ่งนี้อาจจะออก76ก็เป็นได้นะอะไรจะเกิดขึ้นได้เราก็ไม่รู้นะคะที่สำคัญอย่าลืมสนับสนุนนะคะสลากกินแบ่งเวียดนามกันด้วยเนาะ ต่อกันเลยค่ะ วันที่17ฮานอยเด่น1ลอง2เน้น12 19 10ลอง23 28 27กัน16 29 912 028 610สำหรับลาวสตาร์ต่อเลยนะจ๊ะเมื่อวานออก872ล่างออก40นะคะซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ0มา เจาะพลาดขออภัยนะคะปรบมือสิคะรออะไร สวยเก่งนะคะก็หนูนี่แหละนะไม่มีใครชมตัวเองนะคะ บางคนเรียกป้าเรียกน้าเรียกอาเรียกอะไรเรียกได้หมดเลยค่ะยกเว้นเนาะ อึ๊บนะคะ ยกเว้นให้เกียรติกันนิดนึงนะคะ อายุก็ไม่ได้มากนะ30บวกนะคะแต่ก็ยังไม่แก่นะบางสมัยนี้ก็ เทียบหน้ากันได้เลยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครกล้าหน้าสดหนูนี่แหละกล้าหน้าสดนะคะแล้วก็คิวก็ไม่มีด้วยดูดิ ไร้สาระอีกแล้วอ่ะเรามาต่อกันเลยสำหรับวันที่27ลาวสตาร์เด่น5 ลอง 6 เน้น 54 52 59 ลอง 67 64 69 กัน 58 62 659 852 467 นะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวก็หนาวนะคะแต่ในห้องตอนนี้ร้อนมากอบอ้าวด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะไม่ได้ใส่แว่นต้องขออภัยจริงๆเนาะในความไม่สะดวกเพราะว่าถ้าใส่แว่นเดี๋ยวจะตัดแบบเบลอ แสงสะท้อนเข้าแว่นไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวสายตาจะหายไป อ่ะต่อกันเลยสำหรับฮานอยพิเศษออก030ล่างออก66เบิ้ลดีจริงนะคะ แต่เราไม่ง้อเราสู้วนไป สำหรับสาวกฮานอยพิเศษวันที่27เด่น3ลอง4เน้น32 37 38ลอง 43 45 46กัน 39 41 634 341 645เราใกล้ถึงวันลอยกระทงหลายๆท่านก็บอกว่า จะไปทำกระทงที่ไหนกันเราไปลอยกระทงที่ไหนกันคะ เจอกันทักทายกันได้เลยนะจำไว้นะครึ่งหน้านะคะ <laughs> เราเจอกันได้แค่ครึ่งหน้านะช่วงนี้เราไปไหนมาไหนต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะปลอดภัยสไตล์เราเลย เที่ยวด้วยป้องกันด้วยนะคะสนุกสนานได้แต่อย่าลืมเนาะอย่าเน้นสวยนะเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะความสวยไม่ได้อยู่คู่กับเรานะคะชีวิตและสุขภาพสำคัญกว่าความสวยนะคะหลายๆท่านบอกว่าปิดแมสจะไม่เห็นหน้าสดแต่สิไม่ได้เห็นหน้าสวยสิใช่ไหมคะอย่าสนใจหน้าสวยค่ะสนใจสุขภาพที่ดีไว้ก่อนนะจ๊ะเป็นห่วงมากๆเลยนะคะเป็นห่วงสุขภาพพี่ๆทุกๆท่านเลยเป็นห่วงสุขภาพหนูเองด้วย อ่ะสำหรับฮานอย VIP หลายๆท่านรอคอยและชื่นชอบมากสำหรับสาย VIP ขอเสียงหน่อยค่ะกรีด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  <laughs> เมื่อวานออก025ล่างออก87ซึ่งเข้าโหแค่ล่างมากรีดกรีดแตกแล้วอะเนาะ เข้าวิ่งรูทนะคะ8มา7มานะสายวิ่งสายรูท8มา7มาเด้งกันไปละ แถมเจาะกันไปอีก87นะคะ ไม่รู้นะคะว่าจะรวยไปไหนคะปรบมือสิคะรออะไร ปรบมือโดยไม่ต้องสนใจใครนะอย่าแคร์ใครนะคะนะว่าเขาไม่ได้มาให้เรากินใช่ไหมคะเอ้ย ล้อเล่นนะคะล้อเล่นขำๆกันบ้างนะคะหนุกหนานหนุกหนานนะคะสร้างความตื่นนะคะในเวลา4 ทุ่มกว่า 4 ทุ่มครึ่งแล้ว อ่ะต่อกันเลยนะคะว่าวันที่7ฮานอย VIP เด่น1ลอง2เน้น12 19 16ลอง23 28 27กัน16 29เลขจะคล้ายๆนะคะกับฮานอยนะคะ ยังไม่จบค่ะ3ตัวต่อเนาะ921 416 728นะคะจบไปแล้วนะคะกับแนวทางดีๆฝากพี่ๆสมาชิกใหม่นะคะไม่ได้ดูอย่างเดียวนะคะช่วยกันทำงานด้วยไลค์แชร์เป็นกำลังใจและสิ่งสำคัญคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะอยากเห็นคลิปกดใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ Good night ค่ะแล้วก็สวัสดีตอนเช้าด้วยเนาะสำหรับคนที่มาดูตอนเช้าสวัสดีค่ะ